สวัสดีครับ เก็บตกวันนี้นะครับ หลังจากข่าวสารวงการฟุตบอลเงียบเหงาเหลือเกินนะครับ แต่ว่าล่าสุดนะครับมีเรื่องฮือฮาเกิดขึ้นจนได้นะครับ เมื่อการย้ายตัวที่แทบจะเรียกว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นในซัมเมอร์นี้นะครับ มีแนวโน้มที่อาจจะเกิดขึ้นได้แล้วนั่นเอง นั่นคือเชลซีแชมป์ยุโรปปีล่าสุดนะครับ ให้ความสนใจจริงจังในการคว้าตัวเออร์ลิง บราวน์ Haaland นะครับสุดยอดกองหน้าดาวรุ่งที่ว่ากันว่าน่าจะเป็นนักเตะที่เก่งที่สุดในโลกในอนาคตนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง isoon ด้วยนะครับ หลังจากปิดฤดูกาลไปความเคลื่อนไหวในเรื่องของตลาดนักเตะในวงการฟุตบอลก็เงียบกริบเลยนะครับ เพราะว่าปีนี้นะครับจะมีทัวร์นาเมนต์ยูโร สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับซึ่งเลื่อนมาจากปีที่แล้วนะเพราะวิกฤตโควิดนะครับนักเตะส่วนใหญ่ก็เขาจะทุ่มสมาธิโฟกัสอยู่กับการรับใช้ทีมชาตินะครับทำให้การย้ายตัวช่วงนี้อาจจะไม่คึกคักนักนะครับซึ่งตลอดฤดูกาลที่ผ่านมาไม่ว่าจะในยุคของแฟรงค์แลมพาร์ดหรือเปลี่ยนมาเป็นโทมัสทูเคิลเราก็ได้เห็นได้ชัดนะครับว่าเชลซีทีมนี้นะครับมีปัญหาในเรื่องของการจบสกอร์เมื่อติโมแวร์เนอร์ทำผลงานเรื่องจบสกอร์ไม่ได้ตามที่ทีมคาดหวัง ดาวซัลโวของทีมในพรีเมียร์ลีกคือจอร์จินโญ่ซึ่งยิงได้แค่ เจ็ด ประตู แล้วส่วนใหญ่ล้วนเป็นลูกจุดโทษนะครับในขณะที่ดาวซัลโวสูงสุดรวมทุกรายการเองนั้นเป็นของติโมแวร์เนอร์แล้วก็แทมมี่อับบราฮัมที่ทำไปได้แค่คนละ สิบสอง ประตู ซึ่งหากดูตัวเลขแล้วน่าจะค่อนข้างจะขี้เหร่ไปหน่อยนะครับสำหรับทีมแชมป์ยุโรปฤดูกาลล่าสุดทำให้เราเห็นข่าวการตามล่าตัวศูนย์หน้าระดับท็อปมาร่วมทีมของสิงโตน้ำเงินครามมาโดยตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นแฮร์รี่เคนหรือโรเมลู Lukaku รวมทั้งปีแอร์เอเมริกโอบาเมยองด้วย จนมาถึงข่าวที่สร้างความฮือฮานะครับเมื่อสายข่าวเบอร์หนึ่งของเชลซีอย่างแมตต์ลอออกมาคอนเฟิร์มนะครับว่าเชลซีให้ความสนใจในการคว้าตัวเออร์ลิง Haaland อย่างจริงจัง ว่ากันว่านะครับหากมองตามความเป็นจริงแล้ว ตัวเลือกอย่างเออร์ลิง Haaland ย่อมเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดนะครับจากอายุที่ยังน้อยอายุการใช้งานยังอีกยาวนานเลย แถมยังสามารถพัฒนาขึ้นได้อีกนะครับแล้วยังมีประสบการณ์ในเวทีใหญ่และยังพิสูจน์ตัวเองมาในระดับสูงกับเวทีบุนเดสลีกาและยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกคุณสมบัติเพียบพร้อมขนาดนี้ แต่ติดอยู่อย่างเดียวครับคือโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ทั้งนั่งยันยืนยันนอนยันครับว่ายังไงเขาจะไม่ปล่อยเออร์ลิง Haaland ในฤดูกาลนี้อย่างแน่นอน แถมพวกเขาก็พร้อมปล่อยอีกหนึ่งดาราประจำทีมอย่างจาดอนซานโชซึ่งหากปล่อยจาดอนซานโชออกไปได้นะครับดอร์ทมุนด์จะสามารถจัดการปัญหาการเงินได้ในฤดูกาลนี้นะครับและไม่จำเป็นต้องปล่อยเออร์ลิง Haaland เลย แต่ด้วยความสัมพันธ์อันดีระหว่างเชลซีและโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับทำให้อะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้ จากการที่ทั้งสองมีความสัมพันธ์ในการซื้อขายคริสเตียนพูลิซิชที่เคยทำร่วมกันมาก่อนหน้านี้นะครับโดยดอร์ทมุนด์ต้องการค่าตัวของ Haaland อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ล้านปอนด์ครับหรือเรียกได้ว่าเป็นตัวเลขที่ยากต่อการจะเกิดขึ้นได้ แต่ถ้ามีทีมที่บ้าเลือดพร้อมจะทุ่มราคาขนาดนี้พวกเขาก็พร้อมปล่อย Haaland นะครับเหมือนวลีเด็ดในหนัง The Godfather นะครับที่ชอบพูดว่าข้อเสนอที่มิอาจปฏิเสธได้นะครับทำให้มีไอเดียหลุดจากฝั่งเชลซีว่าเชลซีอาจจะยื่น เก้าสิบ ล้านปอนด์บวกกับแทมมี่อับราฮัมไปให้ดอร์ทมุนด์พิจารณานะครับเพราะว่าดอร์ทมุนด์จะได้เงินก้อนโตและไม่จำเป็นต้องไปหาตัวแทนของ Haaland นะครับหรืออาจจะแถมคาลัมฮัดสันโอดอยไปด้วยอีกคนนะครับเพื่อจูงใจโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แต่ก็มีรายงานว่าเออร์ลิง Haaland จะมีค่าฉีกสัญญาที่จะเริ่มทำงานในปีหน้านะครับอยู่ที่ หก สิบห้าถึงแปดสิบหก ล้านปอนด์หมายความว่าหากพวกเขาไม่ขาย Haaland ด้วยเงินก้อนโตในฤดูกาลนี้เขาอาจจะต้องเสีย Haaland ในราคาที่ถูกลงกว่าเดิมที่สำคัญนะครับคือเออร์ลิง Haaland เองก็มีใจให้เชลซีเช่นกันนะครับโดยเขาพร้อมที่จะย้ายมาอยู่กับเชลซีไม่ว่าจะเป็นในซัมเมอร์นี้หรือซัมเมอร์หน้านะครับแต่เขาก็ให้ความเคารพกับสโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับในการตัดสินใจว่าจะเอายังไงนะครับจะขายเขาหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะครับจึงอยู่ที่การเจรจากันระหว่างเชลซีกับดอร์ทมุนด์แต่ว่านะครับในขณะเดียวกันเนี่ยทางฝั่งดอร์ทมุนด์ก็มีรายงานว่าเรอัลโซเซียดัดนะครับก็ยื่นข้อเสนอจำนวนเงินสี่ล้านยูโรนะครับเพื่อยกเลิกข้อตกลงเงื่อนไขในการดึงตัวอเล็กซานเดอร์อีแซคนะครับศูนย์หน้าที่ดอร์ทมุนด์ปล่อยไปให้กับโซเซียดัดและโชว์ฟอร์มอย่างยอดเยี่ยมยิงไปถึงสิบเจ็ดประตูจากการลงเล่นสามสิบสี่นัดในลาลิก้าครับซึ่งดอร์ทมุนด์สามารถซื้อกลับมาได้ในปี สองพันยี่สิบสาม ในราคาสามสิบล้านยูโรซึ่งเคสนี้นะครับน่าสนใจมากว่าท่าทีในการตอบรับข้อเสนอที่จะยกเลิกสัญญาซื้อกลับของอเล็กซานเดอร์อีแซคของเรอัลโซเซียดัดเนี่ยอาจจะมีผลนะครับในการตัดสินใจในเคสของ Haaland นะครับเพราะว่าทั้งสองเป็นนักเตะในตำแหน่งเดียวกันที่อาจจะเป็นตัวตายตัวแทนกันในอนาคตแต่ถึงอย่างนั้นนะครับแม้ว่าเชลซีจะกำลังไล่ล่า Haaland แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาล้มเลิกในการให้ความสนใจโรเมลู Lukaku ที่แม้ Lukaku จะเพิ่งออกมาบอกอยู่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับว่าเขาจะอยู่อินเตอร์ต่อก็ตามนะครับทีนี้เราก็ต้องมาดูกันแล้วล่ะครับว่าเชลซีจะได้ใครเข้ามาเป็นศูนย์หน้าตัวใหม่ในการล่าตะข่ายในฤดูกาลหน้านะครับอาจจะเป็น Haaland หรือ Lukaku หรืออาจจะเป็นโอบาเมยองแฮร์รี่เคนหรือตัวละครลับใดๆก็ได้นะครับเป็นเรื่องที่เราต้องติดตามกันต่อไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง isoon ด้วยนะครับสวัสดีครับ
Knockout. You win.